นุ่นวรนุช เพื่อนสนิทหนิงปณิตา นุ่นวรนุช เคลียร์ชัดเกาเหลาหนิงปณิตา ไม่คุยเกือบสิบปี จริงไหม ออกมาเคลียร์กันชัดๆ สำหรับสาวนุ่นวรนุชผ่านรายการแฉ หลังมีซุบซิบมาตลอด สิบ ปีว่าเกาเหลากับหนิงปณิตา โดยงานนี้สาวนุ่นได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวว่า จริงๆ แค่ไม่ได้เจอกัน แต่ก็ยังมีนัดทานข้าวอยู่เรื่อยๆ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้หนิงปณิตายุ่งมากๆ เนื่องจากเขาเป็นผู้จัดละคร ส่วนภาพที่ถ่ายคู่กันนั้น เราได้เจอกันที่งานแห่งหนึ่ง และก่อนหน้าที่จะไปงานก็ยังมีการแชทคุยถามกันว่ามางานกี่โมงอยู่เลย กับเรื่องเกาเหลาทะเลาะกันนั้น ยอมรับก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง เป็นเรื่องปกติของเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนมีชีวิตเป็นของตนเอง รวมถึงครอบครัวและการใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไป และที่ผ่านมาตนก็ยังคง support หนิง และส่งความปรารถนาดีให้ ไม่ใช่ว่าเราเลิกคบกันอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด แต่แค่หน้าที่อะไรต่างๆทำให้เราต้องแยกย้ายกัน